ไปกัน เดี๋ยวเราจะไปลงสนามกันครับ ขับโดยช่างเอี๋ยวชิบหายบรรลัยยนต์ บอกเลยงานนี้แรงหลังติดเบาะครับพี่น้อง มากับช่างเต้ครับ
อันนี้สองใช่ไหม
ใช่
เอาแล้วออกเราออกเลยเกียร์อะไรไล่ดูเกียร์ไล่ดูห้องมันก่อน โอ้ย ถ้าไม่นิ่งต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ใจเย็นพี่เดี๋ยวลูกสูบมันขึ้นมานั่งกับผมนะ <laughs> เล่นใหญ่ครับเล่นใหญ่
ไปทางไหนนี่
ไอ้ฝั่งนั้นมันลื่นอ่ะรถเข้าบ่อยฝั่งนี้เหนียวดี
เข้าทางไหน
ทางนี้เหนียวดีใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราจะลงพี่ให้เดก้าไปก่อนพี่เขามาก่อน บอกให้เขาเข้าก่อนเลยเด้อ ดูรถหลังด้วยจะถอยอ่ะ
เขาก็จอดตรงนี้
คันนี้บ่อยที่ท่อเดินหลุดอ่ะ
ใช่
อู่สวนมะพร้าวโอ้โห เดี๋ยวเจอเอี๋ยวบรรลัยยนต์หน่อยเป็นไง หลังติดเบาะแน่นอนครับเดี๋ยวต้องรอคิวครับเพราะว่า โอ้ เราให้เกียรติคนที่เขามาก่อนนะ ห่วย
ลงหมด
เบาได้เบาลูกพี่เบาได้เบา เอาแล้วครับเอาแล้วครับ รถไม่แรงช่างเอี๋ยวขับให้แรงได้เอาลองดูดิ เฮ้ยขาส่งกันแล้วครับเฮ้ยขาส่งกันแล้ว เป็นครั้งแรกแล้วที่ผมจะนั่งรถแข่งเอามาแข่งอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับเราจะเข้าแท็กตรงนี้แหละ บอกเลยไม่นิ่งต้องขออภัยนะ หัวลากครับหัวลากครับ
ล่าบุรีครับ เอ็มตีระเบิดนะครับที่ติดต่อประสานกันอยู่ประจำนะครับที่ติดต่อประสานกันอยู่ประจำนะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากสายการชลบุรี
ทางนั้นจะเป็นช่างเอ็มตีระเบิดครับ
นะครับทุกท่านนะครับ
ข้างไหน
รถสไลด์อ่ะ
ต่อไป สองดวง
ดูครับ
ติดแล้วห้ามกระดุกกระดิก รูปนะครับรูปไปดูได้ในเพจนะครับในเพจของจ่าเบิร์ดนะครับพิมพ์ไปง่ายนะครับว่าจ่าเบิร์ด Super Drag on Tour นะครับจ่าเบิร์ด Super Drag on Tour นะครับไปดูได้นะครับรูปงานวันนี้ในเพจจ่าเบิร์ด
นิ่งๆเลย
Super Drag on Tour ส่วนเอ็มครับเอ็มตีระเบิดเต็นท์ติดป้ายชื่ออยู่แล้วนะครับเอ็มตีระเบิดนะครับอยู่หัวมุมตรงนี้เลยทางเข้าแล้วเอ็ม
ว้าว ว้าว
นะครับรถสามารถมาจอดได้ในลานเลยนะครับเอ็มตีระเบิดนะครับที่ติดป้ายชื่อคือคนจองแล้วนะครับรบกวนถ้าใครไม่เอาก็รบกวนออกด้วย
โอ้ย ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เบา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 
บ่าย2 โมงครึ่งผมเริ่มวิ่งนะครับ
เฮ้ย โอ้โห
ลงไป
แรงเกิน
ใครไม่สมัคร
ปล่อยแรงเกิน
ฮะ
ดูเวลาเพื่อน
ปล่อยแรงแล้วมันไฟทิ้งเยอะ
แล้ววิ่งมาสมัครไม่ดี
พี่เอาไม่ต้องปล่อยแรงขนาดนี้เขาบอกว่าให้เบากว่านี้
ทุกอย่าง ในสนามจะปิดทั้งหมดเราจะไปรวมตอนที่
เซนเซอร์เหรอ
จุดด้านนอกนะครับตรงลานสิบล้อทั้งหมด
ดูไฟพี่ดูไฟ ดูไฟให้ไฟเหลืองติดอ่ะ
ไฟเหลืองอันที่สองมันลงมา
วันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ตัวไหนอยากจะโชว์ของนะครับยกได้เลยนะครับ
ไปอีก ไปหน้าไปหน้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆครับจากพี่วินก็ดีครับจากชลบุรีครับพี่วินนะครับที่แนะนำมาด้วยนะครับ
เขาให้มอไซค์ไปทำไมอ่ะ
โอกาสหน้าเดี๋ยวได้จัดให้แน่นอนครับ
เดี๋ยวเขาให้รอก่อนให้รอก่อน กูแรงจริง
เส้นไหนพี่ เส้นนี้ไหมตรงเส้นนี้ไหม ตรงเส้นนี้ไหม
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับ
แป๊บไปนะครับ เดี๋ยวให้น้องไปดูเซ็นเซอร์นะครับ คอของพวกพี่ๆเป่าเซ็นเซอร์ผมล้มครับ
สีอะไรออก
เต็นท์มาเป็นเจ้าแรก7
ฮะ
หลังนะครับบอกให้เลยครับพี่โดยดีเซลครับเป็นเจ้าแรกและโอนตังคนแรกนะครับ
ไม่ต้องรีบ
พี่โดยดีเซลนะครับ
เหงื่อเปียกมือหมดแล้วตอนเนี้ย
ขอบคุณครับพี่น้องชาวสวนครับ
เบาเบาลูกพี่เบาเบา
ผมเองก็จะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ
ใครยังใช้ไม่ได้
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ลองไฟก่อน
ให้เขาลองไฟก่อนพี่
อ่ะเข้าไฟ
เข้าไฟ เดี๋ยวเพิ่งพี่ให้ได้ตำแหน่งก่อน
ใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งไปนะครับให้น้องผมกลับมาก่อน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
พร้อมยังพร้อมแล้วเดินหน้าเข้าไฟเลย
เบาๆนะพี่เบาเดินหน้าเบา
เครื่องอยู่นี่ เข้าไฟครับ เปิดยางได้ล้างยางได้คันละหนึ่งรอบพอ หยุด
พี่เอาไปอีก
เข้าไฟครับ ไม่เข้าไฟเวลาไม่
นิดนึง
ไฟเขียวยังไม่
เดินครับ
อีกนิดนึง
ขึ้นเลยอ่ะไฟเหลืองอ่ะ
อีกนิดนึง พอพอพอ
หยุดครับ
พอ
โอเคเตรียมไว้
เรียบร้อยครับอย่าเพิ่งไปนะครับอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปครับ
พี่เอาไม่ต้องปล่อยแรงนะพี่
ใจเย็นครับไฟเขียวแล้วไม่ต้องรีบครับพร้อมแล้วค่อยไป
ไฟเขียว ไฟเขียวออกเลยใช่ไหม
ไม่ต้องรีบพี่
เข้าใจไหมครับ
ให้มันแช่นิดหนึ่งก็ได้
ไฟเขียวแล้วพร้อมแล้วค่อยไป
ครับ
ไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะพี่ เอาไม่ต้องปล่อยแรง
เนี่ยเห็นไหม
เบาเลย
โอ้ไม่เข้าครับ อย่ายอมพี่อย่ายอมอย่ายอมเย็บเย็บ โอ้
แล้วเห็นไหม พอเดี๋ยวมันอันนี้
โอ้ไม่เข้าครับ
เดี๋ยวมันแตก
เกียร์เว้า
มัน
เกียร์มีปัญหาอะไรเนี่ย
ต้องรู้จริงๆใส่ปุ๊บปุ๊บเลย
ใช่ไหม
เนี่ยมันไม่เข้า
ห้าเว้าเลย เกียร์มีปัญหาเนี่ย
โอ้ย
นี่ก็พากันยกคลัตช์ยกอะไรแล้ว เด็กอูมตั้งไม่ได้สักที
เนี่ย ตั้ง safe ไม่ได้เนี่ยต้องไปตั้ง safe ใหม่เนี่ย
นี่
ตั้งก็ไม่ได้
พี่ไปให้สุดนู่นหน่อยก็ได้เดี๋ยวเขาว่า
เสียได้อยู่ พอระยะห้า
เบาเบาเบาเดี๋ยวเอาไม่อยู่พี่
ใช่ไหม พอระยะห้าปุ๊บไม่เข้าต้องตั้ง safe ให้เพื่อที่มันยันไปอีก
ตั้งก็ไม่ได้ตั้งจน ทำจน
ดูรถนะไม่มีมาแล้วมั้ง โอ้โหวิ่ง
เนี่ยอันนี้คือเกียร์มันไม่ได้ไง เนี่ย
เราจะทำไงอ่ะ
นี่
เกียร์มันไม่ได้แล้วนะเนี่ย
เดี๋ยว
เอาช่างเหยียบคลานก่อนเดี๋ยว
เตะลองดิ
เนี่ยเห็นไหม เกียร์ห้าไม่เข้า
อ่ะปล่อยไปเรื่อยๆนี่ พอ
เห็นไหม
ได้แล้ว
เนี่ยมันไม่ได้แล้วเนี่ย
จอดก่อน
มันไม่ได้ตอนเนี้ย
ไปเดี๋ยวเขาไปทำ
เนี่ยเกียร์ห้ามันไม่ได้เนี่ย
ใหม่ก่อนไปทำใหม่ก่อน
เห็นไหม
โอ้ยเบาเบาเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
เห็นไหมเกียร์หกก็ไม่ได้
เกียร์หกไม่เข้าเกียร์หกไม่ได้ทำไว้เข้า
เห็นไหม
เพราะตั้
ไปเกียร์สี่พี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยก่อนเข้าไปทำก่อน
งเกียร์หกเข้าเกียร์ห้าไม่ได้เลยเกียร์สามเลย
ต้องให้เอ็มตั้งเกียร์ใหม่
เดี๋ยวไปทำเกียร์ใหม่กัน
เองก็ไปบอกว่าเกียร์ห้ามันใส่ไม่ได้พี่จะได้ตั้ง
ก็บอกแล้วว่าสามกับสี่เอ้ยสามกับห้า
safe ให้ใหม่ แต่รถมันมาดีอยู่
แต่ผมลองเข้าทุกเกียร์
เออ
จริง
เตะขับเมื่อกี้มันเข้าดีอยู่นะ อุ้ย ไม่เข้าพี่ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่ได้
เบาเบาเบาเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวเกียร์แตก
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เกียร์มีปัญหา
เสียดายอ่ะ เสียดายมากเลยอ่ะ
เกียร์มีปัญหาออกตัวดีอยู่
พี่เอาแล้วไหน36คันนั้นน่ะ
ออกตัวดีอยู่
36นั้นมาไหม
ไม่ได้มา
โอ้จำเบน เสียดายอ่ะเมื่อกี้กำลังจะมันแล้วอ่ะ
เกียร์มันเว้าไง พอเรายัดปุ๊บเกียร์มันเว้าไง รอบมันมาทุกอย่างแล้ว อันนี้ไม่ได้ล็อกหัว
เมื่อกี้ถ้ายัดห้าเข้ามันต้องดันไว้ปล่อยไปได้
โอ้โหกำลังจะมันอยู่แล้วเชียว
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นมีอะไรในกอไผ่ ช่างเอี๋ยว
น่าจะต้องตั้งเกียร์ใหม่อ่ะ
เว้ยนี่แรงยังวะ
ปกติอ่ะมันมาเต็มขนาดนี้เลย แต่ว่าเกียร์เราไม่ได้ไง ให้เอ็มไล่เกียร์ให้ใหม่
โอ้โห น่าเสียดายครับ
ช่างเลิศแกดูอ่ะแกว่าไอ้อะไรนะ เขาเรียกซีนอะไรนะ
ไม่รู้หรอก
ช่างเอียว ซีนอะไรซีนขาวๆข้างในอ่ะ
เกียร์มันเบาเกียร์มันไม่เข้า พอใส่ยัดห้าปุ๊บมันไม่ไปเลย ต้องไปตั้งสายใหม่